เดี๋ยวนี้
บัดนี้ในลักษณะตอนว่ามาจ่อนี่พวกผมก็บ่ได้เดือดร้อนหยัง
เราจะเสียวไปจ่อแล้วเอามาหดหนทางคือสิได้กินปลา
พี่น้องเฮาก็คือพ่ออยู่พ่อกินอยู่ ฉะนั้นพวกผมเลยบ่มีอยากให้จ่อขึ้นเกิดขึ้นมาเลยครับ
ทำใหม่
ประเด็นคือเฮาเข้าความเห็นเฮาทั้งนี้
ครับ
ยิ่งเจาะแล้ว
ไปนี้เขาไปสอนเนาะ
ถ้าเขาบ่พบนี่ก็ ปิดไว้คือเก่าเออ
ถ้าเขาพบแล้วครับ
อืมถ้าเขาพบ
ถ้าครับผม
ถ้าเขาพบนี่
แล้วค่ะ
เขาต้องดูดใช่ไหมครับ
ต้องมานะ
ถ้าเขาพบนี่
พวกหนูก็ต้องรับชะตากรรมไปหมดทุกคนเลยบ่ค่ะ
ถ้าเขาพบนี่เขาบอกเอาเฝ้าให้ฟังเดี๋ยวฟังว่าคัน
เอาครับครับ
ถ้าเขาพบนี่เขาก็เพียงแต่ว่า
ฟังเพิ่นเว้าก่อนครับ
ตามที่ฟังว่าเขาก็สิเจาะท่อฝังใต้ดินส่งไปน้ำคลอง เขาสิบ่เห็นเลยว่ามีพื้นที่นี่มี มีหยังบ่สิบ่มีโรงงานสิบ่มีหยังอยู่นี่ ถ้าเขาพบ
ที่จริงไหมครับท่านนายอำเภอครับถ้าในช่วงที่เขาว่าเจาะก๊าซเนี่ยเขาจะเผาไงครับผม
ต้องเผาทดสอบ
อ่า
เขาเผาก๊าซนี่ถ้าเกิดผลกระทบอย่างคือจั่งโนนสะอาดนาคำน้อย
อันในช่วงนั้น อาจอาจสิมีกระทบแน่ตอนเจาะตอนเผา
หน่วยงานใดอ่าครับผมหน่วยงานใดที่มารับออกมารับผิดชอบบริษัทสิรับผิดชอบแบบใดครับ
เออตรงนี้มันต้องคุย
คือ คือบาง
ครับผม
บางคนอาจจะแบบรับได้เพราะว่าบ้านอยู่นั่นนะ
ครับผมรับประกันแบบใด นะครับ
อ้าว
ท่านนายอำเภอ
ถ้าตามเป็นนายอำเภอผมก็บ่ต้องว่าอิหยังดอกครับผมแต่ว่าเออรับประกันหน่วยงานใดสิมารับผิดชอบ
ถ้าคนคนอยู่ในบ้านจริงๆได้สิรับ คือผมนี่ผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่อะนะ
ครับ
ผมสิยอมผมก็ไม่ยอมเหมือนกันถามว่าเอาท่านนี่บ้านอยู่หั่นยอมบ่ยอมคือกัน
ค่ะ
อยู่สิเฮาอยู่วิถีชีวิตเฮาปลูกข้าวเฮ็ดนากรีดยางพาราในเมื่อบางทีมาเผาวูบๆๆอยู่
อืม
ยางรถข่อยเป็นสารเคมีน้ำข่อยเปื้อนๆน้ำใดเหี่ยไปไผ
เผา โอเค
ยางกระต่าย
สิยอมรับได้
อันนี้อันหนึ่งหนึ่งตรงเผานี่ก็อาจบ่แน่
คอยกระต่าย
นั่นแหละ
เดี๋ยวต้องต้องต้องฟัง
ครับ
แน่แน่
มันก่อน
ครับแน่นอนครับผม
ครับท่านนายอำเภอ
ต้องเผา
ถ้าถ้า
ท่านนายอำเภอครับ
แน่นอน
มีแก๊สมันต้องเผาถ้าบ่มีเลยถ้าบ่มีแก๊สนี่มันก็บ่ได้เผา
เออ ครับเรื่องนี้